เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางยังไม่เข้า สิบ มิถุนาเพิ่มสิทธิ์ หก กลุ่ม ใครมีโอกาสได้บ้างเช็คเลย ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็คาบเอาข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางมาแชร์บอกต่อนะครับก่อนจะไปรับชมเนื้อหาข่าวนะครับทางช่องของเราก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยหกกลุ่มคนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางพร้อมชี้แจงสาเหตุจ่ายเงินช่วยเหลือช้าต้องรอครม.เคาะรอบสองเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอ็น บี ที รายงานบทสัมภาษณ์นางพัชรีอารยกุลรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.เปิดเผยถึงมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ว่าเรื่องของการเยียวยากลุ่มเปราะบางตอนนี้ยังไม่ชัดเจนต้องมีการพิจารณาในที่ประชุมครม.อีกครั้งซึ่งตอนแรกทางพม.เสนอให้ทั้งหมด สิบสาม ล้านคนแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะได้ทั้งหมด สิบสาม ล้านคนหรือไม่เนื่องจากจะต้องพิจารณากลุ่มที่เคยได้รับเงินเยียวยาแล้วทั้งจากเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรและผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้หรือไม่ส่วนกระแสข่าวที่มีการคาดว่าจะมีการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางในวันที่สิบมิถุนายนนี้จึงไม่เป็นความจริงเนื่องจากจะต้องรอการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีอีกครั้งแต่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการนั้นได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้ว หนึ่งพัน บาทหนึ่งครั้งตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นเงินที่ทางกองทุนมอบให้เองไม่เกี่ยวกับเงินกู้ของทางรัฐบาลส่วนในวันที่ สิบ มิถุนายนก็จะมีการโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดให้ตามกำหนดเผยคนหกกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนางพัชรีกล่าวยอมรับว่าเงินช่วยเหลือส่วนนี้อาจมีผู้ตกหล่นอย่างเช่นคนเร่ร่อนที่ไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักแต่ยืนยันว่าพม.ได้ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารและที่อยู่ทั้งหมดหากเข้ามาอยู่ในความดูแลของพม.ทั้งนี้นางพัชรีเปิดเผยกับสปริงนิวว่ากลุ่มคนที่จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มคนเปราะบางได้แก่ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สอง ผู้พิการทุกประเภท สาม เด็กแรกเกิดไปจนถึง หก ขวบ สี่ คนเร่ร่อนหรือคนวิกลจริต ห้า คนขอทานที่ตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ หก กลุ่มผู้ขายบริการทางเพศ สุดท้ายนี้ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็น บี ที และ Spring News นะครับ หากผิดพลาดประการใดทางช่องของเราก็ยกมือกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ